โอ้โอ้โหม้าตัวนี้ม้าตัวนี้เร็วมากครับเร็วมากครับโอ้ดูเจ้าเต่าเจ้าเปาก็มีหลังเต่าเหมือนกันครับ ซอมบี้เดินมาทางนี้ เราหนีซอมบี้ก่อนครับเย่แล้วไซเรนเฮดวิ่งมาครับเพื่อนๆเราต้องหนีเข้าไปในกรงสัตว์เร็วไป เฮ้ยเจ้าเปา เย่แล้วไซเรนเฮดก็ซื้อมาเร็วขับเรือหนีเร็ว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 กระโดดหนีมาก่อนครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนีก่อนครับหนีก่อนครับเพื่อน เฮ้ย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 ตรงมาไม่ใช่สไลเดอร์ทางนี้มันบันได มีสกิบิดี้กับไซเรนเฮดรออยู่เจ้าเปา ยิงเลย ยิงเลยครับเพื่อนๆ ตี ตี ปุ่มปุ่มปุ่มโอ้ ตายเรียบทุกตัวครับเพื่อนๆนี่เราก็มีรถแบบนี้ครับนี่ <laughs> เป็นรถคุณปู่เป็นรถทหารเป็นรถทหาร ไปเลยครับ เข้าเกียร์อันนี้จะเป็น Seven Wonder เจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก แมวกำลังจับหนูนั่นเองไม่ใช่ อันนี้เราจะไปดูเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกเลยครับ ส่วนอันนี้ม้าตัวนี้น่ารักมากเลยครับเพื่อนๆ <laughs> ดูมันผูกดิ นี่อันแรกครับสโตนเฮนจ์ครับกับน้องลูกหมูเอ้า ลูกหมูมาอยู่ในสโตนเฮนจ์เป้าเป้า มาดูลูกหมูตัวนู้นนี่ ผูกโบน่ารักเลยอะ ดูลูกหมูตัวนู้นน่ารักมาก <laughs> ผูกโบด้วย แล้วดูปากเจ้าเปาครับนี่นี่นี่น้องหมูอุ้มได้ด้วยนะ อ่าหันมาหาพ่อแล้วอุ้มดีๆอุ้มดีๆ โอ้ย โอ้ย น้องหมูน่ารัก <laughs> หนูจะอุ้มตัวใหญ่ไม่ไหวหรอกลูกอ่าค่อยๆปล่อยมานะ นี่อันนี้เป็นสโตนเฮนจ์นะครับซึ่งมีลูกหมูอยู่ อันนี้เรียกว่าทัชมาฮาลครับ นี่ เข้าไม่ได้ <laughs> มันเข้าไม่ได้ อันนี้จะเป็นหอเอนเมืองปีซ่าครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นนครเพตราครับ เป็นนครที่แกะสลักในหินนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นกำแพงเมืองจีน พีระมิด นะครับแล้วอันนี้ของกรุงโรมครับเพื่อนๆ จะเป็นโคลอสเซียมครับ นี่ โอเคครับที่นี่เขาถ้าเราซื้อบัตรผ่านแล้วนะเขาจะให้ขี่ม้าได้ฟรีด้วยครับนี่เดี๋ยวนะ จะเอาเตรียมรอครับ อ่าเดี๋ยวพี่เขาอุ้มขึ้นเลยนะ ไม่ได้ตัวนู้นมันเล็กเกิน <laughs> นี่ดู เพื่อนๆครับนี่เจ้าเปาขี่มาแล้วอ่านั่งให้ธรรมะทแมงครับโอ้โห เท่มากอะ โอ้ โอ้โหม้าตัวนี้ม้าตัวนี้เร็วมากครับเร็วมากครับโอ้โห ควบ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  เออขอบคุณครับ เราเจอสิงโตขาวครับเพื่อนๆโอ้ ดูดิ อั่งเปา ฉันขอกินนายหน่อยได้ไหม สิงโตขาวตัวใหญ่มากเลยอะเพื่อนๆ เฮ้ยเฮ้ย ไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปในกรงสิงโตเลย เข้าไปเข้าไป มามามาครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปในอุโมงค์ลึกลับนะครับ ซึ่งจะโผล่ไป หาสิงโตครับเพื่อนๆ เฮ้ยเฮ้ย ทางไหนล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทางนี้ทางนี้ครับเพื่อนๆเอาละครับ เราจะเจอสิงโตหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ย นั่นไง เรามาอยู่ข้างหลังมันเลยเพื่อนๆเฮ้ย นู่นไงของเล่นของมัน <laughs> มีของเล่นของมันด้วย เราอยู่ในดงสิงโตแล้วครับ มันไม่รู้ไปแล้วหนีดิ <laughs> จะเจอสิงโตอีกหรือเปล่า
ไม่รู้ว่ามันจะวิ่งออกมาได้หรือวิ่งตามมาได้
ซอมบี้เดินมาทางนี้ไปแล้ว เราหนีซอมบี้ก่อนครับเร็ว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 เฮ้ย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  เฮ้ย เราหนีซอมบี้แล้วเรามาโผล่ที่ไหนเนี่ย เฮ้ย โผล่ในกรงสิงโตเหมือนเดิมครับ โอ้ยไปไปไป รอดแล้วรอดแล้วไปไป ที่นี่แบบกว้างมากเลยนะ นี่เจ้าป่าจะไปดักลูกหมูครับ อ๋อ มันมีหนู
หนูขอดูหน่อย
มันหนูอะไรเนี่ยคุณแม่ เห็นไหม
หนูอะไรเนี่ย
ไม่รู้ดิ
ทำไมไม่
หนูมันหูยาวมากเลยอะ ดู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  หนูหูยาว แต่ว่าส่วนเจ้าเปาครับไม่สนใจหนูครับ สนใจแต่หมูครับ มาแล้ว น่ารักที่สุดน่ารักที่สุด <laughs> มันบ่นเจ้าเปาว่าพอแล้วจับฉันเยอะมากไปแล้วนะ อ่ะไปดูไปดูจิงโจ้ไปดูจิงโจ้เร็วเย่แล้วไซเรนเฮดวิ่งมาครับเพื่อนๆเร็วเจ้าเปาเร็วเราต้องหนีเข้าไปในกรงสัตว์เร็วไป ตามเจ้าเปาไปเพื่อนๆฮึบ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  โอ้ยพี่เขาเปิดให้แล้ว รอดแล้วครับเราเข้ามาอยู่ในกรงสัตว์แล้ว ว้าวดูกรงสัตว์เขาดิ แบมบี้ของคุณแม่ <laughs> แพะวิ่งมาแล้วครับอุ้ยแกะตัวนี้น่ารักมากเลยอะ พอเห็นเต่าสุกาต้าด้วย เจ้าเต่าสุกาต้ายักษ์ โอ้ดูดิ ดูเจ้าเต่าเจ้าปลามีหลังเต่าเหมือนกันครับ
กระดองมันสิ
<laughs> ดูดิ เต่าตัวใหญ่มากเลย อุ้ยอันนี้เป็นอีกัวน่าเพื่อนๆนี่อีกัวน่าตัวใหญ่มากเลยครับเพื่อนๆ ดูครับแบมบี้เต็มครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นกวางสีขาวอะเราไม่ค่อยเคยเห็นนะเพื่อนๆที่เป็นฟางสีขาวครับ สวยมากเลยอะเฮ้ยเปาดูแพะตัวนี้ดิ โอ้อายุเท่าไหร่แล้วนะเราอะหนวดยาวเชียว หนวดยาวมากเลยโอ้โห คันเขาคันเขา สัตว์ที่นี่น่ารักมากเลยนะครับเชื่องทุกตัวเลย เฮ้ยจิงโจ้เหรอนี่อันนี้จะเป็นจิงโจ้ขาวนะเพื่อนๆเห็นไหม เป็นจิงโจ้สีขาวครับเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้จะเป็นจิงโจ้สีดำครับ เจ้าเปาก็ยังเพลินอยู่ครับเอาสวยมากเลยอะ
ความสีขาวขาว ตาตัวนี้สวย
ใช่ ไปโอเคครับก็จริงๆยังมีสถานที่อื่นอีกนะแต่ว่าวันนี้พอดีว่าฝนมันใกล้จะตกครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาเล่นกันใหม่นะครับ ไป โอเคครับตอนนี้เราก็ เที่ยวกันที่ Wonderland นะครับสนุกมากไหมเจ้าเปา ใช่เรายังไม่ได้ไปดูยีราฟเลยก็ตอนนี้เราก็นั่งรถกลับไปที่รถเราแล้วเนาะ นะครับก็ <laughs> เนี่ยพอเราขึ้นรถเสร็จนะครับฝนก็ตกมาเลยครับ อ่ะโอเคครับวันนี้เราอยู่กันที่ Wonderland หนึ่งวันเป็นไงเจ้าเปาสนุกไหม โอเคฝากบอกเพื่อนๆว่า
ไลค์ก็แชร์ช่อง pao story ฝนตกแล้ว
<laughs> โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง pao story ด้วยนะแล้วเดี๋ยววันเออเรามาเที่ยวกันใหม่ บ๊ายบาย Wonderland ไปแล้ว